สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาแกงหน่อไม้ แกง โอ้ แกงอัน อิหยังก็ล่ะ แกงไอ้ อิหยังวะ แกงไอ้ ผักกาด ผักกาดหินพี่น้อง แกงผักกาดหินนี่ เนี่ย สิแกงผักกาดหิน อันมือหนึ่งก็สิจับกล้องเนาะพี่น้อง มือหนึ่งก็สิเอาแกงนี่ใส่น้ำปลาแดก สิเอานี่ลงบัดนี้ เอาผักลง ก็จบแล้วนะพี่น้อง ผักก็ขาวจูนพูน <laughs> ผักข่อยขาวจูนพูนนะ แกงกินจักถ้วยหนึ่งนี่พี่น้อง จะลวกกิน แกงถ้วยหนึ่งพอดีพอดี กินแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเลย ได้ตัว สดกินแซ่บๆ ขั่วบักพริกกับ จบ บ่ได้ยาก นี่ใส่ลงไป สิแล้วแหละ เห็นบ่ ผักกาดหิน อันเบี้ยน้อยๆ เพิ่นนั่นนะพี่น้อง บ่ได้ใหญ่ ขาว มันขาวเพราะว่าเขาปลูกใส่กระถาง อันใส่ในห้องเรือนจำข่อย แล้วข่อยก็สิขั่วบักพริกใส่ ขั่วบักพริกกับ นี่แกงเพิ่นบอกว่า โอ้ แซ่บ พี่น้อง พริก อันบักพริกก็ตำ ตำแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเอามาใส่ ใส่หลายก็สิ โอ้ย หลายโพดพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะวะ โอ้ มันหลายแฮง บ่ได้ บ่ได้ มันสิเผ็ดโพด สิเผ็ดโพดเผ็ดโพดไป โอ้ มันสิกินบ่ได้ เท่านั้นจบ ปล่อยมันเดือดจักหน่อยก่อน โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวก็ซิม โอ้ย ขมจำลำ ปานว่าดีอะโลดพี่น้อง ปานว่าดีขมมาโลด ปานว่าดีขมมาโลด แซ่บพี่น้อง พอดีพอดี บ่ต้องใส่หยังอีกเลย พอดีล่ะ กินกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ข้าว นี่แล้ว แล้วล่ะ เรียบร้อยล่ะ ต้องไปหยังหลายพี่น้องนั่นล่ะ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย see you bye.